รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระสร้างวัตถุมงคล บริหารงานโดยดร.สุภัทราสุวรรณตานนท์โทรศัพท์ 0818807550
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ในรายการเส้นทางบุญค่ะ พบกันทุกเช้าวันอาทิตย์นะคะ ทาง MVTV Channel ค่ะ ซึ่งเราจะนำสาระที่น่าสนใจนะคะ มาฝากกับคุณผู้ชม และวันนี้มีสาระที่น่าสนใจอะไรบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
ชาสติพันธปานังอาธิปติ มหาราชาเอตติโสพุทธาวิทัสสะภาโวสมานามหปัลลาอิมันโตสุติมันโต วันวันโตเยสติโนโมธรรมานาทังสุ ทากินันยมานามหปัลลาอิมันโตสุติมันโต วันวันโตเยสติโนโมธรรมานาทังสุ ปัจฉิ
วิชโย โห ติชยาสุชยมังสัจยา นิพพานตังเต เส ปะทวิโภคะเร อภิเส โทังสุทัง สุขัง สุขัง สุ ติตังสุข โยมว่าสาธุพร้อมกันสามครั้ง สาธุ สา ธุ สา ธุ อนุโมทา มิ โยมเข้าที่นะ
ดีนะคะ ดิฉัน นางสมพิษยืนนาน นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลกำแพงแสน ขอบคุณรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกันในวันนี้ ค่ะ ท่านคงเห็นนะคะว่าวันนี้ พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอกำแพงแสน มาร่วมทำบุญตักบาตรเทโว พวกเราเป็นชาวพุทธนะคะ พวกเรารักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ บวรนะคะ บอใบไม้วอแหวนรอเรือ ที่นี่นะคะเราจะ เคารพกัน เราจะอยู่ร่วมกัน ด้วยความสามัคคี บ้าน วัด โรงเรียน เราไม่เคยทิ้งกัน ไม่ว่าเราจะมีงานอะไรที่ทางวัด หรือทางบ้าน หรือทางโรงเรียนนะคะ บ้านนี่ก็หมายถึงประชาชนในเขตเทศบาลเรา เราจะดูแลพ่อแม่พี่น้องของพวกเราให้อยู่ดีมีสุข พวกเรานะคะเป็น เฉพาะดิฉันเอง เป็นประธานกลุ่มคนจริงใจรับใช้ประชาชน พวกเรามีสท.มีสมาชิก มีข้าราชการที่พร้อมรับใช้ประชาชน 24 ชั่วโมง เราทำงานกันโดยไม่มีวันหยุด ไม่มีพระอาทิตย์ตกดิน พวกเราตั้งสัตย์ปฏิญาณไว้แล้ว เราจะอุทิศชีวิตทั้งหมดนี้ เพื่อสร้างความดีไม่เคยหวั่น จะเร่งสร้างทั้งคืนและทั้งวัน เพื่อชีวิตอันสั้นนั้นมีราคา ขอบคุณมากค่ะ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนลูกทุ่งไม่ตายลูกทุ่ง never die นะ <laughs> จะบอกให้อดีตสู่ปัจจุบัน
บ้านนาห่างไกลสังคมแต่ค่อยขอชมว่าเจ้าเป็นหนึ่ง
ปัจจุบันยันยาวอนาคตเชื่อเหลือเกินว่าบทเพลงลูกทุ่งเสียงเพลงลูกทุ่งไทยจะไม่มีวันห่างหายหรือตายไปจากประเทศไทยแน่นอน
เนี่ยก็เป็นเรื่องราว
เนาะ
ส่งแอลเรียนรามอย่างเงี้ยเห็นไหม
แล้วไอ้รถมาแต่งมารับแอลไปซะนี่ <laughs> แต่ณปัจจุบันนี้มันยังมีอยู่แต่เพลงลูกทุ่งอาจจะพลิกแพลงเปลี่ยนไปตามวิถี
ตามยุค
ตามยุคของมัน
ครับ
ซึ่งเราก็รับได้
รับได้เพราะด้วย
เนาะ
ครับ
นั่นเนื่องเพราะบทเพลงลูกทุ่งที่รังสรรค์ออกมาในแต่ละยุคแต่ละสมัยมันสอดคล้องสอดรับกับเหตุการณ์และช่วงเวลานั้นๆทั้งสิ้น
นี่ก็เป็น ส่วนหนึ่งนะครับส่วนลึกในใจของอาจารย์ไพโรจน์ซึ่งสัมผัสกับวิถีวัฒนธรรมความเป็นไทย ด้านของเพลงลูกทุ่ง และท่านก็ถ่ายทอดให้เราว่านักร้องแต่ละคนบทเพลงแต่ละบทเพลงนั้น มันโดนมันกินใจในคนยุคนั้น อย่างไร โปะเช่ไหมฮะ
โอเคเพราะมาก <laughs> โดนใจมาก
โดนใจด้วย
<laughs> นะจะบอกให้
เต็ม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 
ลูกทุ่งช่วยเล่าเรื่องสรุปกันดีๆอย่างนี้ว่าเพลงลูกทุ่งคือการเล่าเรื่องเมืองไทยตามยุคสมัยขอรับลูกทุ่งไทยฝากติดไว้กับกาลเวลา
เชิญขอเชิญครับท่านมาร่วมมือกันพัฒนาชาติไทยจราจรแม้มันจะติดมันเป็นเรื่องท็อปฮิตของประเทศไทยน้ำท่วมเหมือนอยู่ทะเลฝูงจระเข้เพ่นพ่านวุ่นวายยามาหรือก็ใช่ย่อย
ยาบ้าก็ไม่ใช่ย่อย
แต่เป็นเรื่องจิ๊บจ้อยนะจะบอกให้
ข่าวดีๆกับพี่คำรณฝากกับพี่น้องทุกคนที่รักเมืองไทยโปรดรักเพลงลูกทุ่งไทยถนอมและกอดมันไว้ในอ้อมใจด้วยนะ <laughs> จะบอกให้ ตอนชีวิตและคมคิดของอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานะ <laughs> จะบอกให้ตอนเกิดมาคนเราเท่ากันหมด
คนเรามีกรรม ต้องทำกุศล ไว้บ้าง
คนเรามาทิ้งห่างกันตรงโอกาสยังอยู่กับอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาผู้เขียนมหายันท่านเป็นคนรุ่นเก่าแต่เข้าใจวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่ทะลุปรุโปร่ง
บางคนสาวๆสวยๆหนุ่มๆหล่อๆเรียนจบมหาลัยปริญญาตรีได้เงินเดือนหมื่นกว่าบาทปัจจุบันจะพอกินอะไรอาหารสั่งรถมาส่งให้เนี่ยมื้อละ100ละวันกิน3มื้อ300 9,000แล้วไม่เหลือเลยยังไม่ได้กินกาแฟเลยค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์คุณไม่พอแล้ว15,000ชีวิตคุณติดลบแล้วแต่ถ้าคุณไปทำการตลาดเป็นเจ้าของกิจการเล็กๆขายมะม่วงฝรั่งสับปะรดเฉาะกำไรวันละ 2,000 3,000 หน้าตาสวยคุณอาจจะมีกำไรตั้ง 3,000 5,000 ไม่ทำเพราะอาย
ฟังและเก็บไปคิดแล้วลองทำดู
โลกปัจจุบันมหาลัยส่วนใหญ่ก็คือธุรกิจ <laughs> เป็น business หมดต้องทำกำไรนักเรียนจบมาก็ถูกครอบงำด้วยวิชา ที่ออกมา แล้วเป็นลูกจ้างไม่เคยสอนวิชาเช่นอกหักแล้วแก้ไขยังไงออกมาแล้วธุรกิจล้มเหลวผิดหวังทางด้านการเงินต้องป้องกันยังไงไม่สอน เวลาเกิดอารมณ์โมโหมาอย่างแรง จะตะบันหน้าเขาจะฆ่าเขา สอนยังไงให้หยุด
ธรรมะนี่ต้องที่อาจารย์บอกให้อ่านนะต้องเอามาครอบ
ไม่มีเลย ไม่มี ในมหาลัยในโรงเรียนต่างๆอันนี้มันขาดหาย อันนี้ก็ แค่นี้ก็ จบแล้ว
เนาะ
คนเราชนะกันได้ด้วยความคิดสรุปให้ดีๆดังนี้ว่าคนเก่งคนกล้าคนมีความสามารถนั่นเนื่องเพราะเขามีความคิดมีคมคิดที่พิชิตปัญหาได้ขอรับเราต้องตื่นรับตื่นรู้ตื่นคิดตลอดเวลา
แข่งเรือหรือว่าแข่งพายแข่งได้ถ้าฝีพายเก่งแข่งรักแข่งเด่นแข่งดีเต็มที่ถ้าไม่มีเจ๊งแข่งดีแข่งเด่นแข่งดังแม้คนมีตังก็ยังพังคนเฮง นายพลหรือว่านายกดวงตกยิ่งงกยิ่งเก่งสอสอหรือว่า
ข่าวดีๆกับพี่คำรณคิดได้คิดดีมิมียากจนหนทางเดินของเรายังสดใสอยู่ดูอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาผู้เขียนมหายันและคมคิดของท่านนะ <laughs> จะบอกให้
รวยพันล้านท่านอวดมั่งอวดนี้ถ้าดวงไม่ดีมีเท่าไหร่
ท่านผู้ชมที่ชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับทางทบ5นะครับเวลา 5:30 นะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมอยู่กับพระครูปทุมวราภิรักษ์นะครับซึ่งเป็นเจ้าวาดแห่งวัดหนองบัวขอนแห่งนี้ตำบลปากพลีอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะซึ่งท่านกำลังสร้างอุโบสถหลังใหม่ที่ท่านเห็นอยู่นี่นะ เป็นโบสถ์ที่สวยงามมากนะแต่ว่า วัดแห่งนี้เป็นวัดที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อและสาธุชนคนใจบุญร่วมด้วยช่วยกันสร้างนะครับเอาละครับเดี๋ยวกราบถามพระคุณเจ้าว่ามีอะไร ที่หลวงพ่อจะบอกในงานบุญงานกฐินด้วยนะครับสาธุ
ขอเจริญพรนะโยม ที่นี่วัดหนองบัวขอนตำบลปากพลีอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก ขณะนี้ อาตมาภาพ ได้ดำเนินการสร้างอุโบสถ ริเริ่มมาตั้งแต่ 2556 เป็นต้นมา ขณะนี้ อุโบสถ ก็ยังไม่เสร็จ สำเร็จลุล่วงไป จึงขออนุโมทนาบุญ สาธุชนคนใจบุญทุกท่านได้ร่วมกันอนุโมทนาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างอุโบสถของวัดหนองบัวขอนนี้ ให้สำเร็จลุล่วงต่อไป เพื่อ เป็นวัตถุถาวรของบวรพระพุทธศาสนาสืบต่อไป มันเป็นเวลานานแล้ว ก็ว่า อยากจะให้เสร็จสำเร็จลุล่วงขณะนี้ มันยังเป็นวัด ประเภทสองอยู่ ยังไม่ใช่วัด โดยสมบูรณ์ เนื่องจากว่าอุโบสถ ยังไม่ได้ ผูกพัทธสีมา จึง อยาก เรียนเชิญ สาธุชนคนใจบุญ ที่มีสิทธิจิตศรัทธา เข้าร่วม อนุโมทนาบุญในการสร้างอุโบสถนี้ให้สำเร็จลุล่วงต่อไป แล้วก็ ในปีนี้ ถ้าญาติโยม อยากจะร่วม ในบุญ ทอดกฐินประจำปีของวัดหนองบัวขอน วันนี้มีกำหนดการ คือวันที่ 6 พฤศจิกายน 2565 เป็นวัน ทอดผ้ากฐิน ประจำปีของวัดหนองบัวขอน ก็ขอให้ญาติโยมที่ได้ทราบข่าว ถ้าอยากจะมาร่วมอนุโมทนาก็ เชิญชวน มาร่วมกัน หรือ อยากจะสร้างบุญสร้างกุศลสร้างโบสถ์ หลังนี้ ก็ ขอให้ติดต่อมาทาง คณะ วัด หรือว่าอาตมาภาพ ใน เบอร์โทรศัพท์ ที่มีอยู่ใน การประชาสัมพันธ์ แล้วก็ขอให้ ญาติโยมถ้าไม่มีเวลามาจะร่วมบุญร่วมกุศลนั้น ก็ ขอให้โอน ปัจจัย เข้ามายังบัญชี ที่มีหมายเลข ทางประชาสัมพันธ์จะได้บอกให้ท่านทราบโดยทั่วกัน ฉะนั้นจึงขอเจริญพร ทุกท่าน ที่มีจิตศรัทธา ในบวรพระพุทธศาสนา ก็ขอให้มีความสุขความเจริญ ทั่วกันทุกท่านสิ่งใดพึงปรารถนา สิ่งนั้นขอให้ได้มาสมความตั้งใจ ขอให้ท่าน พ้นจากโรคาพาธทั้งปวง สิ่งใดที่ไม่พึงปรารถนาสิ่งนั้นก็อย่าได้มารบกวน และก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและอายุมั่นขวัญยืนตลอดกาลนานเทอญ
สวัสดีค่ะ พบกันในช่วงเมืองไทยน่ารู้นะคะ ซึ่งวันนี้มีข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากกับคุณผู้ชมเช่นเคยไปรับชมกันเลยค่ะ
Travisco Innotech บริษัท Travel Tech Startup ของไทยประกาศความพร้อมหลังระดมทุนได้กว่า 500 ล้านบาท รับกระแสการท่องเที่ยวฟื้นตัว คาดว่าในปี 2022 นี้ ประเทศไทยจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติ เดินทางเข้าประเทศไทยมากกว่า 10 ล้านคน สร้างรายได้ให้ประเทศคิดเป็นมูลค่ากว่า 9 แสนล้านบาท จึงพร้อมเป็นตัวแทนประเทศไทย เดินหน้าสู่ Top 100 บริษัทเทคโนโลยีแห่งเอเชีย ชูกลยุทธ์ The Best ผนวกความเชี่ยวชาญในเทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัล มัดใจกลุ่มเป้าหมายด้วยความคุ้มค่าในทุกข้อเสนอผ่านทุกช่องทางบริการ ตอกย้ำความเป็นที่หนึ่งเจ้าของแพลตฟอร์มท่องเที่ยวของไทย
เรามองว่าทำอย่างไรก็ได้ที่จะใช้เทคโนโลยีเข้ามาขับเคลื่อนให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยมันยั่งยืนนะครับแล้วก็ข้อสำคัญคือไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลังนะกลุ่มอุตสาหกรรมหรือผู้ประกอบการรายเล็กที่เข้าถึงเทคโนโลยีไม่ได้เนี่ยเรายินดี support เลย ทุกคนก็สามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าทั่วโลกได้ โดยที่เข้าถึงได้ในต้นทุนที่ถูกกว่าประหยัดกว่านะครับซึ่งอันนี้เรามองว่าระยะยาวน่าจะเกิดประโยชน์กับประเทศ มันเป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านการท่องเที่ยวไทยที่ใช้ดิจิทัลเป็น backbone ได้อย่างชัดเจน
สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ รวมพลังภาคีเครือข่ายรวบรวมผลงานตลอดระยะเวลา 15 ปี ของการขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะแบบมีส่วนร่วม โดยขับเคลื่อนวิธีคิดสร้างจิตสำนึกสุขภาพใหม่ ซึ่งจะนำไปสู่สังคมสุขภาวะ มีการขยายมิติสุขภาพที่กว้างขึ้น ครอบคลุม 4 มิติได้แก่ กาย ใจ สังคม และปัญญา ได้รับเกียรติจากนายชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภากล่าวปาฐกถาเปิดงาน
ระบบสาธารณสุขของเราพื้นฐานที่เหนือกว่าเขา คือการที่มีจิตอาสาเป็นความสำคัญ ทุกประเทศพัฒนาแล้วขอให้เรารักษาสิ่งนี้ไว้
ตลอดระยะเวลา 15 ปีของสช.มีจุดมุ่งหมายที่เน้นสร้างสุขภาพมากกว่าซ่อมสุขภาพ ผลักดันนโยบายสุขภาพเพื่อคนไทย สู่ความเป็นธรรมในระบบสุขภาพอย่างเป็นรูปธรรม
ระบบสุขภาพของไทยเนี่ยมันมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นที่ยอมรับของทั้งไทยและสากลจุดที่เราจะเน้นคือเรื่องสร้างน้ำซ่อมอีกเรื่องหนึ่งคือบริการปฐมภูมิใกล้บ้านใกล้ใจนะครับที่เข้าถึงประชาชนประชาชนเข้าถึงได้ง่ายเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ต้องเน้น
ราชวิทยาลัยแพทย์ออร์โธปิดิกส์แห่งประเทศไทยร่วมกับมูลนิธิแพทย์ออร์โธปิดิกส์เปิดตัวโครงการรักษาแขนขาผู้ป่วยมะเร็งกระดูกที่ยากไร้และด้อยโอกาส Arcos Innovation Fund ได้เข้าถึงการรักษาด้วยอุปกรณ์ทดแทนอวัยวะ นวัตกรรมของแพทย์ไทยในการผลิตอุปกรณ์ทดแทนอวัยวะรักษาแขนขาผู้ป่วยโรคมะเร็งกระดูก สามารถประยุกต์ใช้ได้กับทุกความยาวและลักษณะการตัดกระดูก เป็นวิธีที่สะดวก ผู้ป่วยสามารถลงน้ำหนักได้ทันทีหลังผ่าตัด ช่วยส่งเสริมให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดี และสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้เช่นคนปกติ
วัตถุประสงค์ของโครงการนะครับก็เพื่อให้คนไข้ที่เป็นมะเร็งกระดูกเข้าสู่การรักษาที่เร็ว เราอยากจะสนับสนุนนวัตกรรมที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ค่าใช้จ่ายถูกกว่าการนำเข้าช่วยเหลือผู้ป่วยในค่าใช้จ่ายนั้นในขั้นต้นเนี่ยประมาณ200 ล้าน
อันนี้ก็เป็น วัสดุที่จะมาทดแทนเพื่อให้คนไข้สามารถที่จะมีกระดูก ทดแทนแล้วก็สามารถที่จะใช้งานกระดูกและข้อนั้นๆได้ต่อไปครับ
ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับที่ ได้รับทราบได้รับข้อมูลต่างๆเนี่ยสามารถที่จะ มาช่วยบริจาคนะครับ แล้วก็สนับสนุนเป็นการสนับสนุนนวัตกรรมของไทยด้วยนะครับ เพื่อให้มีการต่อยอดพัฒนาได้มากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ
มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาแถลงผลการรับรองคุณภาพหลักสูตรระดับนานาชาติ และความสำเร็จของการได้รับรองมาตรฐาน ABET อย่างเป็นทางการเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา บรรลุเป้าหมายวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยที่มุ่งสู่การเป็น World Class University ซึ่งมาตรฐานนี้เป็นที่ยอมรับทั้งในภาคการศึกษาวิชาชีพวิศวกรรมศาสตร์และวงการอุตสาหกรรมทั่วโลก อันจะเป็นประโยชน์ทั้งต่อตัวผู้เรียนที่จะสำเร็จการศึกษา คณาจารย์และนักวิจัยที่จะได้รับโอกาสในการเข้าทำงานได้ทั่วโลกและการยอมรับอย่างกว้างขวางในเวทีระดับสากล
มหาลัยมหิดลมีความมุ่งมั่นที่จะเป็น World Class University พื้นฐานเลยที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือหลักสูตรของเราต้องได้รับการยอมรับในระดับเวทีสากลก่อน
เราสามารถผลิตนะครับวิศวกรให้กับบริษัทต่างๆทำให้มีโอกาสการลงทุนจากบริษัทข้ามชาตินะครับที่มีความต้องการวิศวกรชั้นนำในระดับโลกเนี่ยก็จะกล้ามาลงทุนที่เมืองไทยเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
มหาวิทยาลัยไทยต้องเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่คนทั่วโลกสามารถที่จะเข้ามาเรียน แล้วคนที่จบก็สามารถไปทำงานได้ทัดเทียมคนอื่นที่จบจากมหาวิทยาลัยในต่างประเทศได้
สมาคมการค้าอาหารสัตว์เลี้ยงไทยเปิดตัวอย่างเป็นทางการ โดยได้รับเกียรติจากนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ร่วมเปิดงานและแสดงความยินดีในงาน Pet Fair Southeast Asia 2022 ซึ่งสมาคมได้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2562 ปัจจุบันมีสมาชิก 10 บริษัท ร่วมต่อยอดจากอุตสาหกรรมทูน่านำทูน่าไก่และวัตถุดิบหลากหลายมาผลิต ช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่ผลผลิตเกษตรกรและชาวประมงในประเทศ พร้อมพัฒนาด้วยเทคโนโลยีนวัตกรรม ผลงานวิจัยต่างๆ มาพัฒนาสินค้าให้มีคุณภาพมาตรฐานสูง ซึ่งไทยส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยงไปมากกว่า 80 ประเทศทั่วโลก เป็นอันดับ 3 ของโลก รองจากเยอรมนีและสหรัฐอเมริกา
ถือว่าประเทศไทยเนี่ยมีพร้อมนะครับทั้งวัตถุดิบทั้งโน้ตฮาวทั้งอินโนเวชันแล้วก็ผู้ประกอบการต่างๆ แข็งแรงมาก เรามั่นใจว่าสามารถเติบโตเนี่ยตัวเลข 2 หลักมากกว่า 10%ได้อีกหลายปีข้างหน้าครับ คาดการณ์ว่าอุตสาหกรรมสามารถโตไปได้เรื่อยๆ และมีโอกาสที่ศักยภาพของเราเนี่ยจะเติบโตเป็นอันดับหนึ่งของโลกได้ภายใน 5 ปีครับ
สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสาธิตปทุมวันจัดแข่งขันแรลลี่การกุศลสาธิตปทุมวันครั้งที่ 26 Amazing ทุมวันแรลลี่ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวันที่ 12 และ 13 พฤศจิกายน 2565 เส้นทางกรุงเทพชะอำ ณ โรงแรมรีเจนต์ชะอำเพื่อเชื่อมความสามัคคีระหว่างศิษย์เก่าและนักเรียนปัจจุบันผู้ปกครองตลอดจนคณาจารย์ของโรงเรียนสาธิตมสว.ปทุมวันซึ่งการแข่งขันแรลลี่นอกจากจะได้ร่วมกิจกรรม CSR ระหว่างทางแล้วจะได้เพลิดเพลินกับศิลปินชื่อดังบริเวณริมชายหาดอีกด้วย สนใจสมัครเข้าร่วมแข่งขันได้ตั้งแต่วันนี้ในราคาทีมละ 8,500 บาท
แรลลี่นะครับก็คือเป็นการกระชับความสัมพันธ์เป็นการรำลึกถึงพระคุณครูนะครับสำหรับรายได้ที่ได้มานั้นนะครับส่วนหนึ่งเราจะทูลเกล้าถวายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นไปเพื่อ การพัฒนาโรงเรียนสาธิตปทุมวันของเราเองนะครับ
ต้องขอขอบคุณศิษย์เก่ามากนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆให้กับโรงเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแรลลี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิจกรรมอื่นๆ
รีบมาสนุกกันอย่าพลาดความสนุกที่รอคุณอยู่ที่ชะอำนะคะ Amazing ทุมวันแรลลี่ครั้งที่ 26 ค่ะ
โรงเรียนสอนตัดเสื้อเสริมสวยนิรันดร์รัตน์จัดงานฉลองความสำเร็จพิธีมอบใบประกาศนียบัตรให้แก่นักเรียนที่จบหลักสูตรการศึกษารุ่นที่ 65 พร้อมจัดแข่งขันประกวดผลงานของนักเรียนชิงถ้วยรางวัลชนะเลิศอันดับ 1 2 และ 3 โดยมีการแข่งขันทั้งหมด 6 ประเภท คือ แข่งขันซอยผมชาย แข่งขันซอยผมหญิง แข่งขันม้วนฟาร่า แข่งขันแต่งหน้าราตรี แข่งขันชุดกลางวัน และแข่งขันชุดราตรี โดยมีคณะกรรมการจากสมาคมช่างผมเสริมสวยแห่งประเทศไทยมาร่วมเป็นกรรมการตัดสินและมอบรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศ
เป็นงานรับใบประกาศของโรงเรียนสอนตัดเสื้อเสริมสวยนิรันดร์รัตน์ธรรมรัตน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่มีโควิดนะครับ จัดงานไม่ได้มาถึง 2 ปี ตอนนี้ก็รวบรวมเด็กนักเรียนที่ยังไม่ได้ไปเปิดร้าน ส่วนใหญ่จบเยอะกว่านี้นะครับ เป็นพันกว่าคน ก็ดีใจมากนะครับ
ไฮไลท์ของงานเรานะครับก็จะมี งานสาธิตนะครับการใช้กรรไกร 12 เล่มนะครับตัดผมนะครับแล้วก็จะมีการแข่งขันนะครับ2แผนกนะครับก็คือมีแผนกเสริมสวยนะครับแล้วก็แผนกตัดเสื้อนะครับนำกรรมการมาจากสมาคมช่างผมเสริมสวยไทยนะครับเข้ามาเป็นกรรมการครั้งนี้นะครับแล้วก็สมาคมของ THDK นะครับเข้ามานะครับ
วันนี้หมดเวลาลงแล้ว สามารถกลับมาติดตามรับชมกันได้ใหม่นะคะ ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ